สวดมนต์ ไหว้พระสมาทานศีล นั่นก็ปฏิบัติ ภาวนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนั่งสมาธิ นะ อันที่เพื่อจะเข้าไปสู่แก่นของคำสอน ของพระพุทธเจ้า การทำบุญการรักษาศีล นะก็ เป็นส่วนหนึ่งของพุทธศาสนาแหละ แต่เราจะเข้าใจคำสอนยิ่งขึ้นไป ก็ต้องมาเจริญสมาธิ นะความตั้งใจมั่นของเรา เมื่อมีสมาธิ ก็มีสติก็มีศีล น่าจะพัฒนาให้เป็นปัญญาต่อไป เพราะว่าอวิชชาตัณหาอุปทานนั้น เขาสร้าง ตัวกิเลสหรืออนุสัยกิเลส เรียกว่าสักยทิฏฐิ วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส เป็นอนุสัย นะสังโยชน์ ในสามข้อแรกเนี่ย กว่าเราที่จะ รู้จัก รหัสที่เราจะถอดโค้ด นะของอุปทานตัวนี้ได้ เราก็ต้องมีผู้รู้ นะผู้รู้นี้ตามไปพิจารณา หรือว่า ตัวสักยทิฏฐิ ความยึดถือเนี่ย อันนี้คือเราในของเรานี่เอง นะเป็นด่านแรก ถ้าเกิดด่านแรกนี้มันถูกพังทลายแล้วนี่ เราจะสามารถ เอาชนะกิเลส ข้างในที่ละเอียดขึ้นไปได้จนถึงอวิชชา ฉะนั้นด่านแรกนี้เป็นด่านที่มีกำลังมาก นะเป็นด่านที่สำคัญ ของกิเลสทีเดียวว่าที่วางไว้ ให้เรานี้ ถอนความเห็น ผิดของเราไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องมาสร้างกำลังใจ หรือมาสร้างกับพละพลังใจ สติพละ วิริยะพละ สมาธิพละ ศรัทธาพละ ปัญญาพละ นะ เรียกว่าพละห้า นะพละห้าที่มีกำลังมากขึ้น ถ้าพละพลัง นะทั้งห้านี้มีกำลังมาก ก็สามารถที่จะ พังทลาย ด่านแรกของกิเลสได้ คือตัวสักยทิฏฐิคือเราหรือของเราเนี่ย เราก็ต้องมากำหนดรู้ นะในลมหายใจเข้าลมหายใจออก นี้เป็นอารมณ์ ให้จิตของเรามีความ ตั้งมั่น นะเมื่อจิตเราตั้งมั่นได้ดีแล้ว นะก็มาพิจารณา ว่าทำไม เราจึงมีความเห็น ว่ามีเราจริงๆหรือเมื่อตาเห็นรูปแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราเกิดขึ้น หูได้ยินเสียงก็มีเราเกิดขึ้น นะ ทำไมมีเรา เกิดขึ้นมา เพราะวิชาความหลงเนี่ย มันควบคุมเอา จิตของเราไว้เราก็ต้องมาสร้างสติ นะสร้างสติสร้างปัญญาของเราให้รู้ ขึ้นมาโดยการ มานั่งสมาธิ หรือจะยืนเดินนั่งนอนก็ให้มี กรรมฐานมีสติของเราพิจารณาไปด้วย ในวันหนึ่ง คืนหนึ่งก็มีเวลาสำหรับ ที่เราจะต้องให้มาอาหารของใจ ให้ใจของเรามีกำลัง ที่จะถอดรหัส ความยึดถือที่มันฝังแน่น นะในตัวเราของเรา มานานแล้วนี้ให้ได้ นะผู้รู้ก็ต้องพยายาม ถอดความเป็นตัวเป็นตนให้ได้ โดยอาการ32นี่แหละ นะคือเป็นรูป ดินน้ำไฟลมมาประชุมกัน เราก็ต้องถอดความเป็นตัวตนนี้ออกให้ได้ เรียกว่าถอดรหัสความเห็น ที่ผิดมาแล้วให้เกิดความเห็นที่ถูกต้อง หรือนามที่เกิดขึ้นจะเป็นเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ ในอย่างตัวสัญญา ความจำเนี่ย ถ้าเกิดสมองมีปัญหาขึ้นมานะตัวสัญญาความจำก็จำอะไรไม่ได้ โต้ตอบอะไรไม่ได้ แต่มีจิตอยู่ นะแต่ความรู้โต้ตอบมันก็ไม่มีเนี่ย นะเพราะตัวสัญญามัน ถูกทำลายไป ตัวสังขารก็เหมือนกันตัววิญญาณนี่ก็เหมือนกัน นะเกิดขึ้น จากตาที่มีจักษุประสาทที่ดี มีรูปด้วยแล้วก็มีแสง ถ้าตาเราดี นะ จักษุประสาทดีแต่ไม่มีรูปมีแสงเราก็ไม่เห็นอะไร หรือว่า จักษุประสาทเราดี ไม่มีรูป นะไม่มีแสงก็ไม่เห็นอะไรต้องอาศัยประกอบกัน หรือมีรูปมีแสงจักษุเราไม่ดีมันคนตาบอด ก็เกิดวิญญาณคือเกิดความเห็นไม่ได้ แต่ใจก็มีอยู่แต่ความรู้สึกเห็นไม่มี แต่ตอนนี้เมื่อความรู้สึกเห็นเกิดขึ้น เราก็ยึดทุกครั้งว่าเป็นเรา เราเป็นคนเห็น เราเป็นคนได้ยิน ตัวนี้แหละก็คือความยึดถือเป็นสักกายทิฏฐิเราก็ต้องมาพิจารณา ในเบื้องต้นเราก็มาฝึกให้จิตสงบ นะจิตสงบข่มนิวรณ์เอาไว้ได้เราเห็นว่ากายนี้เบา จิตเบาและมีความแน่นสงบนิ่ง นะจิตของเรามีพลังขึ้นมานะพลังสมาธิปรากฏขึ้นเราจะรู้ว่า มีความสุขได้ยังไงมีความสงบได้ยังไง จิตของเรามีกำลัง ขึ้นมา ก็ให้เราต้องพยายามฝึก จิตของเราอย่างนี้แหละ นะทุกวัน ให้มีเวลาสักครึ่งชั่วโมง หรือในวันหนึ่งมีเวลาสัก1 ชั่วโมง สำหรับการฝึกจิตของเรานี้ให้มันมีความ ตั้งมั่น เราได้ทบทวนพิจารณาอารมณ์ที่เรารับรู้มาทั้งวัน นะที่ทำให้ใจของเรา มีความโกรธมีความหลงมีความโลภ จะได้บรรเทาลงไปในส่วนหนึ่ง และตัววิชาตัณหาอุปทานที่มีความยึดมั่นถือมั่นในจิต นะ เราก็จะค้นพบและจะถูกทำลายไป ด้วยผู้รู้ ด้วยมรรคคือศีลสมาธิ ปัญญา ถ้าเราทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปทุกวันทุกวัน นะเราจะพบกับความสุข ที่แท้จริง ว่าความสุขที่แท้จริงนั้น ก็คือใจดวงนี้นั่นเองอันมีค่ามหาศาล ต้องมาฝึกใจ ต้องมา เรียนรู้เรื่องของใจ ให้ใจของเรานั้น มีศีล มีทานเป็นปกติมีศีลปกติ และใจของเราก็จะได้มี สมาธิปัญญา เป็นโอกาสดีว่า พวกเราก็ถึงพร้อมแล้วมี อาการ32ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์นะ ร่างกายยังแข็งแรงก็ควรฝึก ใจของเราไว้ ถ้าเราอายุมากขึ้นจะเดินจะนั่งก็ไม่ สะดวกแล้ว นะ ต้องพยายามศึกษาและก็ปฏิบัติอย่างนี้ นะชงกับว่าเรา จะรู้ธรรมะหรือจะทำลาย กำแพง อันแข็งแกร่งของอวิชชา คือสักกายทิฏฐิลงให้ได้ เพราะตัวสักกายทิฏฐิที่ว่าเราของเราเนี่ย นะมันฝังแน่น ในความรู้สึกเรามานานแล้วเราต้อง พยายามถอดถอน ถอดถอนได้ต้องมีปัญญา ปัญญาจะมีได้ต้องมีสมาธิ สมาธิจะมีได้ต้องมีศีล ศีลจะมีได้ก็ต้องมีทานตามระดับ อย่างนี้ นะ ถ้าเราทำได้ทุกวันก็ยิ่งดี การที่เรามาวัดก็คือได้มา หาที่สงบที่วิเวก นะวางภาระวางหน้าที่ ความห่วงความกังวลเอาไว้ปฏิบัติ สวดมนต์ภาวนาเสียสละปัจจัยทายทานทั้งหลาย นะแล้วก็ทำจิตของเรานี่ให้มามีความสงบ โดยการฟังธรรมะ แท้จริงธรรมะรูปธรรมนามธรรมก็อยู่กับเรานั่นแหละ นะแต่เพียงว่าอันนี้เป็นอุบายวิธี นะที่พระพุทธเจ้าท่านจะสอนพระท่านจะบอกเรา แล้วเราจะได้มาพิจารณา นะพิจารณาถ้าจิตของเราสงบ อาจจะยืนเดินนั่งนอนก็จะได้เห็นธรรมะได้ ไม่ได้อยู่ไกล จากตัวเราละเราจะเห็นที่ใจเนี่ย เห็นสิ่งที่เป็นสมมติโลกนี้เป็นสมมติทั้งนั้นแหละ นะ โลกนี้เป็นสมมติขึ้นมาใจก็หลงว่าเป็นตัวเราของเราหลงสมมติขึ้น หลงหญิงหลงชายขึ้นมาหลงวัตถุทั้งหลายในโลกนี้ นะคิดว่า มีทรัพย์สมบัติมากๆในโลกแล้วกันเราจะมี ความสุขมันก็ไม่ใช่ นะแต่ถ้าไม่มีขึ้นมามันก็เดือดร้อน ก็จะต้องมีที่พอสมควรทีเดียว ถ้าร่างกายนี้พิกลพิการมันก็เดือดร้อน ต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างที่สมบูรณ์แล้วก็มาพัฒนาใจ ของเราให้สมบูรณ์ เหมือนคนเป็นโรค ก็ต้องรักษาร่างกายให้หายจากโรคก่อน นะ เมื่อคนเป็นโรคทางใจก็ต้องรักษาให้หายจากโรคทางใจก็คืออุปทาน ความยึดมั่นถือมั่นนั่นเองนะก็ขอให้พยายามปฏิบัติให้เจริญในธรรมทุกกันมีดวงตาเห็นธรรมทุกกันทุกท่านเทอญ